โต๊ะสนุกหนึ่งโต๊ะเนี่ยเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน เราทำให้เกิดยอดขายของในร้านเราได้มากเลยทีเดียวค่ะ ทางร้านของเรานอกจากจะมีโต๊ะใหม่โต๊ะมือสองจำหน่ายแล้ว เรายังบริการเปลี่ยนผ้าด้วยนะคะ บางทีคุณลูกค้าซื้อโต๊ะต่อมือมา แล้วก็อยากได้ผ้าใหม่ อยากให้เราไปเปลี่ยนผ้าให้ทางร้านก็มีบริการนะคะ เราให้บริการในเขตจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่นศรีษะเกษ อำนาจเจริญ สุรินทร์ อันนี้คือไกลสุดแล้วที่พี่ตี๋ไปนะคะ แล้วก็จะมีร้อยเอ็ด ยโสธร ประมาณนี้ค่ะ ถ้าระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ย พี่ตี๋เขาก็ไปบริการให้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้า ไลน์ก็ ไลน์ isanair I S A N A I R ตามที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยค่ะ ถ่ายรูปมาให้พี่ตีดูสอบถามราคาได้นะคะ ราคาเปลี่ยนผ้าโต๊ะสนุกเกอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ก็สามารถโทรมาสอบถามราคากันได้นะคะ ทางร้านจะไม่มีแบบไปบวกราคาเพิ่มกับคุณลูกค้านะคะ ก็คือจะมีการตกลงราคาคุยราคาให้เรียบร้อยกันก่อนก่อนที่จะเดินทางไปทำงานให้คุณลูกค้า แต่จะไม่ได้มีแบบว่าตกลงราคานี้แล้วไปถึงหน้างานไปบวกราคาเพิ่มอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะรบกวนคุณลูกค้าเนี่ยแอดไลน์มาหาพี่ตีแล้วก็มีถ่ายรูปตกลงราคาให้กันดูให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าจะมีบวกเพิ่มหน้างานก็แบบ มันอุบัติเหตุจริงๆ มีปัญหาเฉพาะหน้างานที่ไม่ตรงกับที่คุยกันไว้ แต่ก็จะแบบเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าคุยราคานี้ไปถึงช่างก็ไปบวกราคาเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ ทางร้านก็จะไม่มีแบบนั้นนะคะ ก็สบายใจได้ หรือแม้แต่ยังไม่มีโต๊ะยังไม่ได้โต๊ะ แล้วก็กำลังมองหาอยู่หรืออยากสอบถามอะไรอย่างเนี้ย ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อพี่ตีได้โดยตรงเลยนะคะ จริงๆการมีโต๊ะสนุกไว้ที่บ้านมันไม่ใช่แบบ สิ่งไม่ดีหรือว่าเป็นแหล่งมั่วสุมอะไรนะคะ บางทีเราจะเห็นภาพในทีวี คนไปแทงสนุกก็จะเป็นแบบแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริงๆมันไม่ใช่เลย เพราะว่าอย่างนุ้ยเห็นลูกค้าหลายๆคนที่เขาเปิดร้านชำแล้วก็เอาโต๊ะไปลงสักตัวหนึ่งเหมือนแทงเล่นสนุกๆกัน แล้วก็เป็นการเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน ทำให้เราขายเครื่องดื่มได้เยอะขึ้น ทำให้เราขายขนมขายของกิน แม้แต่ขายอาหารตามสั่งได้เยอะขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ ก็เป็นการสร้างรายได้ เห็นคุณลูกค้าหลายคนก็ได้ยอดได้ทุนคืนในเวลาแค่ไม่นานนะคะ ถ้าเราไม่แบบใช้เงินนอกลู่นอกทาง ถ้าแบบเรา เก็บดีๆ ดูยอดขายในแต่ละวันเราก็จะรู้เลยว่าโต๊ะสนุกหนึ่งโต๊ะเนี่ยเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน เราทำให้เกิดยอดขายของในร้านเราได้มากเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้ลบภาพเก่าๆที่คิดว่าเอ้ยมีโต๊ะสนุกแล้วมันมันดูไม่ดีเนาะเพราะว่าบางคนก็มีกังวลเรื่องแบบนั้นจริงๆมันแล้วแต่ตัวบุคคลมากกว่านะคะ อยากปรึกษาเรื่องการลงโต๊ะแปดฟุตสิบฟุตสิบสองฟุตอะไรอย่างเงี้ยก็โทรเข้ามาปรึกษากับพี่ตี๋ได้โดยตรงเลยนะคะ